สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกทุกท่านของแอดรินเนาะค่ะ เป็นยังไงบ้างเนาะ สบายดีนะคะ วันนี้มาพบเจอกันอีกแล้วค่ะ ตรงกับวันที่ 2 วันจันทร์เนาะค่ะ วันนี้มาพบเจอกันช่วง 8 โมงเช้ากำลังสบายๆ เนาะ มานั่งกินกาแฟแล้วก็โสเลกันสำหรับหวยเมื่อวานเนาะค่ะ ใครถูกบ้างยกมือขึ้น <laughs> สำหรับเลขแอดลินก็เข้าเลข 5 เนาะค่ะ เลข 5 เป็นเลขเด่นเนาะ จับคู่ให้ตั้งแต่ต้นงวดเนาะค่ะ จนลืมไปหมดแล้วเนาะ แล้วก็เลขพ่ออ้วบก็เข้าเลขวิ่งนะคะ วิ่ง 2 แต่ว่าแอดลินชอบเลข 0 อยู่แล้วก็เลยเอา 2 กับ 0 มาจับกันก็พรค่ะ ใครไม่ถูกก็ขอเป็นกำลังใจต่อไปนะคะ มีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมชาติของหวยนะคะ เราก็จะสู้กันไปจนกว่าเราจะได้รางวัลที่ 1 พูดละ <laughs> อย่าเพิ่งท้อถอยละกัน <laughs> คนเรามีความฝันเนาะ มีความฝันจะได้รางวัลที่ 1 วันนี้แอดลินก็มีแนวทางเป็นเลขเด่นทุกทุกงวดนะคะ เอามาให้ชมเนาะ แล้วก็จับคู่ให้เนาะค่ะ เป็นเลขเด่นเลขสำหรับ เป็นเลขกำลังวันของวันจันทร์นะคะ เป็นเลขเด่นของวันจันทร์ เลขกำลังวันของวันจันทร์ของแอดลินมีเองนะคะ ก็จะเอามาให้ชมแล้วก็ทุกคนชมแล้วก็อย่าลืมนะคะ เพราะว่าบางทีเลขเข้าแต่ว่ามันต้นงวดแล้วกว่าจะถึง กว่าจะได้ซื้อก็ลืมไปแล้วนะคะ สำหรับเลขเด่นเนาะ มันก็จะมีตัวเด่นๆ ก็เอาไปจับคู่นะคะ อย่างเลขพ่ออ้วบ อย่างเลขพ่อขันตี เลขพ่อสวัสดนี้นะคะ เขามาหนึ่งตัวหนึ่งตัวแล้วก็เอาไปจับคู่ได้ หรือว่าแอดลินจับให้ ก็ถ้าไม่ชอบเนาะ ก็จับตัวอื่นได้นะคะ เอาเลขเด่นไปจับนะคะ เพราะว่าเลขวิ่งส่วนมากก็จะเข้ากัน มีน้องเบล มีพี่ออน มีพ่ออ้วบนะคะ พี่ออนให้มา 808 แล้วไปออกออมสินนะคะ เมื่อวานออมสินออก พี่ออนให้ 909 แล้วก็ 8 แล้วก็ 080 อ๋อ พี่ออนให้ 090 แล้วหวยออมสินออก 900 ข้างล่างออก 80 นะคะ 80 หรือ 08 นี่แหละ ก็เลขพี่ออนเข้าทั้งบนทั้งล่างของออมสิน แต่ไม่เข้าหวยรัฐบาลนะคะ ก็จะตามกันต่อไปนะคะ สำหรับงวดวันที่ 16 มิถุนายนนี้ตรงกับวันจันทร์นะคะ หวยออกวันจันทร์ ก็จะมีเลขเด่นจากแอดลินมาให้เช่นเคยค่ะ ไปดูตัวเลขกันค่ะ สำหรับเลขเด่นวันจันทร์วันที่ 16 มิถุนายนเนาะค่ะ มี 3 มี 4 มี 9 งวดที่แล้ว 9 ดังมากเลย 90 ถึง 99 เนาะ โอ้ย หลบหวยออกแบบ 352 แบบหลบ 9 ไปเลย ไม่มี 9 เลยเนาะค่ะ สำหรับเลขวันจันทร์เนี่ยก็อาจไม่แน่เนาะ วันจันทร์จะเป็นเลขสูงๆ นิดนึงนะคะ อาจจะติด 9 เนาะ มี 3 มี 4 มี 9 เนาะค่ะ จับคู่ก็คือ 30 33 4 3 6 4 0 4 4 4 3 4 6 9 0 9 3 9 4 9 6 เนาะค่ะ ตามเลข 6 ตามเลข 9 ค่ะ ตามเลขดังของงวดที่แล้วก็คือ 94 93 96 เนาะค่ะ